สวัสดีจ้า ยีจ้าก่อนเร็ว ยีจ้าสิ จ้าจ้าก่อน ฮัลโหล มายีจ๋า มายีได้ไหมจ้า มายีจ้าจ้าหน่อยได้ไหมจ้า ไม่จ้าจ้าโควิดจะมาแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอดีนะ <laughs> นี่เธอทำหน้าอะไรฮะ
ตั้งเป้ามาไว้ตั้งแต่เมื่อ
เอ้ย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  ยิ้มมาให้แต่ชิมปั๊บเป่าอ่ะ สวัสดีค่ะ ยีสวัสดีจ้าจ้ะล่ะ เร็วไม่จ้าเดี๋ยวพอดีมายีเลย พ่อไปไหน ยีไปไหนอ่ะ ยีจะพาไปเที่ยวไหน ฮะ ไปเที่ยวนู่นเหรอตรงนั้นมีอะไรให้เที่ยวอ่ะ ไปนู่น ไหนไปสิพาไปหน่อย ยีพาไปหน่อย โอ้โหไปทุกที่เลยจะไปหมดไหมเนี่ย ยิ้มไม่จ้าจ้าฮัลโหลก่อนเลย เฮ้ย ไม่เก่งเลยไม่ยอดเยี่ยมเขาจะนอกพยาเทีย พอเด้ ว้าวยีพาไปดูเก่าๆเร็ว ว้าว ทุเรียนคนจน โอ้โห ไหนยี๊นับชี้มีกี่ลูก หนึ่งลูก
1
สอง
2
สาม
3 4
สี่
5
ห้า
6
หก
7
เจ็ด
8
แปด
9
เก้า
10.
10มี10ลูกเลย ไม่ใจมั้งยีอยากปีนมายีป้าเป่ามา ป้าเป่ามา เดี๋ยวเราจะเตะพอดีพอดีมันอยู่ไม่นิ่งเลยมันดื้อวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ไปมันยังไม่โตหรอกไปกันเถอะดูสิพอดีมันทำอะไรของมันยีไป พอดีไม่ต้องมาเลยไป ด้วย ยีไป สงสัยพอดีจะได้เวลาอาบน้ำแล้วแหละ
น้ำ
พอดีเองกินหญ้าทำไม หญ้าคาอร่อยเหรอพอดี ยีไป ยีไม่ไปแต่เชงไปแล้วนะ